ครับผมสวัสดีครับ อันนี้คือที่จอดรถสกายวอล์กนะครับผมที่จะขึ้นไปดูสกายวอล์กไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมเราไปดูพร้อมกันนะครับ ที่แม่สายนะครับผมตอนนี้อยู่แม่สายแล้ว ตอนนี้เที่ยวแม่สายนะครับผมดูสกายวอล์กกันครับ อีกสักครู่หนึ่งจะพาไปดูสกายวอล์กอยู่บน เขานะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงทั้งหน้า เราไปลุยกันเลยครับผมครับ
เย็นครับ
นะเย็นนะ เริ่มอากาศเย็นแล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้มันก็อยู่ที่
<coughs>
เยอะมากเลย ใช่ไหมล่ะ ละเล่นละ
แล้วตอนนี้มันเยอะประจับ อยากไปทะเลอ่ะ ทะเลมันจะไป
ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย <coughs> แล้วครับไปแล้ว ครับตลาด แม่สายนะครับ แม่สายนะครับ <coughs> แม่สายแม่สาย ขึ้นสกายวอล์กแล้วนะครับ โอ้โห มันต้องรถ
หืม
คนขับก็ฝีมือรถก็ฝีมือได้นะ คนขับต้องชินด้วยนะ รถต้องพร้อมเลยนะเนี่ยคาร์ดเคิร์ดอ่ะ <coughs> โอ้ยหอมขนม <laughs> เอ้ยนี่ไง โอ้ย เกาลัดนี่เอง โอ้ไอของใช้พวกนี้มันก็อย่างนี้ลูกที่ชายแดนน่ะ
นี่แหละที่ต้นมาซื้อให้พ่อตลาดนี่แหละ
เออ อ๋อ มันถูกใช่ไหม
บางอันก็ไม่ถูกบางอันก็ถูก
มันหนีภาษีใช่ไหมพวกเนี้ย
ครับ
มันเอามาข้ามมาฝั่งนี้ใกล้ๆเนี่ย
ของก๊อฟ
ของก๊อปของก๊อปไม่ใช่ของปลอมของก๊อป
ครับ
แล้วไอ้ตรงที่ชายแดนมีอย่างนี้ไหม
ไม่เคยข้ามไปเหมือนกัน
ไม่ที่เราจะไปเนี่ย
ก็อันนี้แหละตลาดนี่แหละ
เหรอ
ใช่
เอาขามาเราค่อยมาเดินนะ
ครับ
ขามา ขากลับเราเข้าเดินนะ อันนี้ตลาดชายแดนนะครับเนี่ยครับตลาดชายแดน โอ้ย อันนี้ขึ้นไปทำไมเนี่ย
ฮะ
ขึ้นไปทำไมเนี่ย
จะไปสกายวอล์ก
โอ้ทางขึ้นอันนี้เดินขึ้น
ครับ เดินจะล้มเลย
เออ
ชันมาก
ชันมาก สุดๆเลย สุดๆเลย ชันจริงๆผมชันจริงๆเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห โอ้โหชันจริงๆเลยเนี่ย ดู โอ้ ชันจริงๆเลย ทางขึ้นสุดๆเลย โอ้โห
เดี๋ยวถ้าจะกลับมาตรงนี้เลยนะครับ เก็บตั๋วรถให้ดีตอนกลับต้องใช้นะครับ อย่าทำหายนะครับสกายวอล์กทางด้านซ้ายมือตรงนู้นเลยนะครับ โซนอาหารจะอยู่รอบพระธาตุเลยนะครับ
เก็บตั๋วไว้ดีนะครับ เดี๋ยวกลับไม่ได้นะครับ อ๋อเก็บตั๋วไว้ดีนะครับเดี๋ยวกลับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมสกายวอล์ก
อะไรก็ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ลบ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  <coughs> เดินไปไหนอ่ะ ฮะ
ผลไม้อบแห้งจำหน่ายด้วยนะคะ นันทิคาเฟ่สวัสดีค่ะ
ต้องไปทางนี้เลยเนาะ
นะครับร่วมกันสร้างบุญบารมีกับหลวงพ่อทันใจนะครับผมเรียนเชิญเลยนะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับผมประกอบกิจการงานอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ถ้า ทางนี้เนี่ยเดินขึ้น อ้าว <laughs> มองหาแม่ไม่เจอ
ผมเงินทองไหลมาเทมานะครับอนุโมทนาบุญนะครับร่วมบุญกุศลนะครับทำบุญเททองหล่อหลวงพ่อทันใจนะครับผมเรียนเชิญด้านนี้ได้นะครับ
โอ้
ทำบุญ100 บาทนะครับผมรับของที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญพญานาคราชนะครับผม1เหรียญนะครับพร้อมกับกำไรข้อมือนะครับผม1 เส้นนะครับผมเรียนเชิญเลยนะครับร่วมกันสร้างบุญบารมีครั้งใหญ่กับหลวงพ่อทันใจนะครับเรียนเชิญด้านนี้ได้นะครับ
ซื้อตั๋วอีกซื้อตั๋วอีก
วันที่ 9 มีนาคมนะครับผมทางวัดจะมีพิธีเททองนะครับเททองหล่อหลวงพ่อทันใจสาธุชนนักท่องเที่ยวท่านไหนอยากจะร่วมบุญกุศลนะครับทำบุญครั้งใหญ่กับหลวงพ่อทันใจนะครับ
นี่ ตรงซื้อตั๋วนะครับสกายวอล์ก
อนุโมทนาบุญนะครับผมท่านใดอยากจะร่วมบุญกุศลนะครับทำบุญเททองนะครับ
ท่านละ 50 บาทต่อรอบเด็กสูงไม่เกิน 120 เซนติเมตรเข้าฟรีนะครับ
เททองหล่อหลวงพ่อทันใจนะครับผมเรียนเชิญด้านนี้ได้นะครับผมทำบุญ100นะครับรับของที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญพญานาคราชนะครับผม1เหรียญนะครับ
จุดซื้อตั๋วนะครับจุดซื้อตั๋ว
พร้อมกับกำไรข้อมือนะครับ1เส้นนะครับผมเรียนเชิญด้านนี้ได้นะครับอนุโมทนาบุญนะครับผมร่วมบุญกุศลร่วมกันสร้างบุญบารมีครั้งใหญ่กับหลวงพ่อทันใจนะครับผมเรียนเชิญด้านนี้นะครับทำบุญ100 บาทนะครับผมรับของที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญพญานาคราชนะครับผม1เหรียญนะครับพร้อมกับลูกประคำข้อมือนะครับผม1เส้นนะครับผมเรียนเชิญเลยนะครับร่วมบุญกุศลร่วมกันสร้างบุญบารมีกับหลวงพ่อทันใจนะครับเรียนเชิญด้านนี้ได้นะครับผมมนุษย์ค้าขายอะไรก็ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ผม ซื้อตั๋วนั้นไปให้ รองเท้าใส่นะครับมีรองเท้า
อนุโมทนาบุญนะครับร่วมบุญกุศลร่วมกันสร้างบุญครั้งใหญ่นะครับกับหลวงพ่อทันใจนะครับผมเรียนเชิญด้านนี้ได้นะครับ
มาแจกด้วยนะครับ มีรองเท้าให้ด้วย มาซื้อตั๋วแล้วก็ได้รองเท้าด้วยครับผม
หรือท่านไหนจะถวายข้าวสารน้ำดื่มนะครับเรียนเชิญเลยนะครับผม
คลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด
ร่วมบุญกุศลเททองนะครับด้านนี้เลยครับคุณแม่เนาะ
กระดิ่งให้ด้วยนะครับ แม่สายสกายวอล์คครับผม
เรียนเชิญด้านนี้เลยนะครับท่านไหนจะ
นี่ครับผมสกายวอล์คมาแล้วครับมาแล้ว
เรายังไปไหน
<laughs> ตามหากันแล้วเนี่ย <coughs> มาหมดแล้ว
แต่งดอกสวยเลยเนาะ
โอ้ย <coughs> โอ้โห
ไอ้นั่นมันฝั่งพม่าใช่ไหม
ไหน
นะ เดี๋ยวฝั่งเรา
ในฝั่งพม่าอยู่ไหน
ฝั่งเราหรือเปล่า
ฝั่งพม่าอยู่ไหนเนี่ยพ่อ
ฝั่งพม่าอยู่นู่นมั้ง
ไหน ฝั่งเราฝั่งไหนเนี่ย
ฝั่งเราก็ฝั่งนี้ไง
อันนั้นน่ะ
นั่นก็ฝั่งเรา
แม่ถ่ายวิดีโอหรือเปล่า
ก็จากทางที่เรามา
ไอ้นั่นฝั่งพม่ามั้ง
หนูแม่ถ่ายวิดีโอเปล่าเนี่ย
เออ
เออน่าจะใช่ของพม่า
ชายแดนไหนชายแดนอ่ะ
ก็มีแม่น้ำกั้นนะเออเนี่ย
เนี่ยเหรอ
แม่น้ำอ่ะ
โหเดี๋ยวก็ไม่ตรงนี้ไม่น่านี่แหละชายแดนอ่ะ
ฝั่งพม่าอันนี้ฝั่งเรา
อย่ามองนะอย่ามองนะให้มองบนฟ้านะ เชียงการแล้วจะเกลียดหนูตรงเนี้ยเดินดีไม่มีคนหรอก <laughs> ตรงกลาง เนี่ยข้าง
แล้วนี่เขากันลื่นนี่เกี่ยวกระจก
อันนี้เดินตรงเนี้ยเดินดีตรงนั้นอ่ะมันแน่นตรงเนี้ยโล่ง ตรงกลางนี่โล่ง
กลัวทำไง ไม่มอง มองลงไม่กล้าเดินมามองตรง ข้างล่างกระจกไม่มอง
ไม่มองผมก็ไม่มอง อันนี้
那你人来多好比，还不得不还没那个了呀？他没จำกัดคนเลย
姐姐，姐姐，快站起来！
我不敢磕了，
快点，这点上去，快点上去！
เห็นหมดแล้วนะครับสกายวอล์กของ แม่สายนะครับแม่สาย อันนั้นคืออ๋อ นั่นชายแดนใช่ไหม
ใช่
เนี่ยชายแดนแม่น้ำเล็กๆนี่นะ อ๋อ เนี่ยชายแดนนั่นแหละ
ไหน
นี่ไงน้ำเล็กๆเนี่ย เนี่ยอันนั้นฝั่งของนั้นไม่ใช่ เนี่ยครับดู
ไอ้นั่นฝั่งพม่า
ท่านผู้ชมนะดู
เอาเหรอ
อ่า
เนี่ยครับ
นี่ฝั่งพม่า
อ่า
โอ้
อันนี้ฝั่งเรา
อ๋อเหรอ
เนี่ยแม่น้ำเล็กๆเห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ย แล้วก็
ก็มันจะมีสะพานไอ้ด่านอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ
นู่นนนด่านนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
ด่านน่ะเห็นนะที่ธงเห็นธงนั่นน่ะ
โอ้
น่ะ
เนี่ยแม่เห็นไหมด่านสะพานนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ ตรงสีเหลืองนั่นแหละตึกสีเหลืองนั่นด่าน ด่าน ด่านน้ำก็ไหลไปนู่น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  ไปลอดใต้นั้นเห็นไหม ถ้าเรามองเนี่ยมันจะติดกันเลยเนาะ ลอดใต้แล้วไปต้นสายใหญ่ไปนั่นน่ะไปนั่นน่ะ มันเป็นพืชเดียวกันเลย เนี่ยท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับผม ฝั่งพม่าฝั่งไทยมันอยู่ติดกันนะครับ อาจจะพืชเดียวเนี่ยคือมองไปนะคือมันอันเดียวกันหมดเลย แต่ว่ามันจะมีแม่น้ำเล็กๆนะครับผมกั้นอยู่นะครับเดี๋ยวผมซูมไปดู เนี่ยผมซูมไปดูครับเนี่ยได้แค่นี้ครับเนี่ยน้ำเล็กๆเนี่ย กั้นเนี่ยครับผมจะเป็นพืชเดียวกันเลยเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายรูปนะเอาอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวผมย่อกัน
บรรยายให้
เห็นไหมครับผมเห็นไหมมันดูไม่ออกเลย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย เหลืองเหลืองเนี่ยคือด่านนะครับเนี่ยเหลืองเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย อันนี้คือด่านนะครับเนี่ย คือด่านนะครับ ด่านเราเนี่ยมันปิดเป็นพืชเดียวกันไปหมดเลย ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แม่น้ำก็ไหลไปเนี่ย คือข้ามไปข้ามมาได้ ชาติมาก แล้วอันนี้เมืองอะไรเนี่ย ถ่ายพ่อหรือยัง อ่ะแม่หันหน้า นะครับ โอ้ยคนเยอะนะครับเนี่ยครับ ทางโน้นเป็นของพม่านะครับผมก็ไม่รู้ว่าเมืองอะไร แต่รู้ว่าท่านไปหาข้อมูลเอาเองนะครับว่าเมืองอะไรเดี๋ยวรู้ว่าเนี่ยครับน้ำแม่น้ำเล็กๆกันนิดเดียวเองครับ เดี๋ยวถ่ายภาพ เฉยๆครับ นะครับเนี่ยธงชาติพม่าก็อยู่เนี่ยครับ ครับ <coughs> นะครับ คนเยอะ พ่อมัน เมืองอะไรเนี่ย เมืองอะไร
ไอ้นี่เป็นท่าขี้เหล็กนะ
ท่าขี้เหล็กเหรอ
ท่าขี้เหล็ก
อ๋อ อ่ะได้ข้อสรุปแล้วท่าขี้เหล็กครับท่าขี้เหล็ก <laughs> อันนี้คือเมืองท่าขี้เหล็กครับ
อ่า
มันก็ ถ้าเราดูภาพรวมก็อันเดียวกันเลยเนาะ
อ่า
มันก็เหมือนกันเลยไทยกับพม่ามันติดกันเลยอ่ะ
มันก็แค่แม่น้ำกั้นเลย
แม่น้ำนิดเดียวเนี่ย
อ่า
น่ะข้ามได้เห็นไหมคนข้ามเห็นไหมน่ะ
ได้คนได้
ก็เดินข้ามไปข้ามมาน่ะ
ของผิดกฎหมายข้ามไปข้ามมาได้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
เท่าเข่าเนี่ยเนาะน้ำน่ะ
เออ
น้ำก็ไม่ลึกนะครับพี่น้องเนี่ยเท่าเข่าเองเนี่ย
ไม่ลึก อ่า
กว้างก็ประมาณ
ไอ้เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมที่ว่าน้ำท่วมถึงไอ้ตลาดที่เรา
กว้าง
ที่จะไปเดินนั่นน่ะ
อ๋อ
ท่วมหมดอ่ะ เพราะมันมาจากเขาสูงออกจากดอยอ่ะ
เอาถ้าตีง่ายๆว่าเอาสัก ความกว้างเนาะประมาณ6เอ้ยไม่ถึงหรอก5
อ่า
เมตรเนาะคลองเนี่ย
อันนี้กว่า5 เมตร
6เนาะ
เออประมาณ6 เมตร
ประมาณ 6 เมตรเอาความกว้างแต่น้ำลึกอะประมาณเท่าเข่า
เออ เออนั่นแหละ
ข้ามไปข้ามมาสบายเลย
อ่า
ถ้าจะข้ามเนี่ย
มันจะลึกเป็นบางที่มั้ย อ่า
ครับผมคลิป นี้ก็เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ